เลขมงคล หวย 1 มิถุนายน 2566 สำหรับแนวทางการเสี่ยงโชคลาภในงวดนี้ ซินแสอินทรีเผยเตรียมตัวรวย โดยงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2566 นี้ ตรงกับวันพฤหัสบดีขึ้น 13 ค่ำเดือน 7 คนที่จะมีโชคลาภได้แก่ คนเกิดเดือนมกราคม พฤษภาคม กรกฎาคม สิงหาคม และตุลาคม เตรียมตัวได้เฮรับทรัพย์ก้อนใหญ่ เวลาดีคือ 7:39 น.ถึง 14:22 น.ฤกษ์ดีในการทำการมงคลในช่วงนี้คือ วันพฤหัสบดีที่ 1 วันพุธที่ 7 วันอาทิตย์ที่ 11 และวันอังคารที่ 13 ฤกษ์ดีเหมาะกับงานมงคลทั้งหมด โดยเฉพาะใช้เป็นฤกษ์เปิดธุรกิจ หรือขึ้นบ้านใหม่ ออกรถใหม่ ก็จะเสริมด้านความสุข ความเจริญ และชื่อเสียงที่ดีอีกด้วย รวมถึงวันนี้ในการเสี่ยงโชคจะส่งผลดี มีเงินทองโชคลาภฟุกเกิดขึ้น ดังนั้นหากแฟนๆทุกท่านอยากจะมีโชคลาภแนะนำให้รอซื้อลอตเตอรี่ หรือเสี่ยงโชคในวันที่ 1 มิถุนายน หรือวันหวยออกเสียเลย จะเสริมดวงให้ปัง มีโอกาสเป็นเศรษฐีได้ดีกว่า สถิติย้อนหลังออกซ้ำกัน 3 ครั้ง ส่องจากสถิติย้อนหลัง 10 ปี เลขท้าย 2 ตัวรางวัลที่ 1 ที่ออกในวันพฤหัสบดี เคยออกเลข 17 และ 35 ซ้ำถึง 3 ครั้งเลยทีเดียว และนอกจากนี้มีรางวัลเลขท้าย 3 ตัว ที่เคยออกซ้ำถึง 2 ครั้งด้วยกัน ก็คือเลข 83 จึงขอแจ้งให้เป็นแนวทางสำหรับนักเสี่ยงโชคทั้งหลายด้วยครับ ตัวเลขโชคลาภซึ่งเป็นเลขมงคลสำหรับงวดประจำวันพฤหัสบดีที่ 1 มิถุนายน 2566 มีดังนี้ เลขครบ 1 8 2 3 7 เลข 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 เลขท้าย 3 ตัวรางวัลที่ 1 เด่น 7 ล้านเปอร์เซ็นต์ เลขท้าย 2 ตัว 7 1 1 7 8 2 8 3 3 8 3 7 เลขท้าย 3 ตัว 8 8 3 8 3 8 7 1 1 1 7 1 7 8 2 เป็นต้น